สวัสดีครับวันนี้ก็ล้างจานดีกว่าครับ ผมชื่อว่าผมพี่จะช่วยงาน เราจะได้ ผม ถือเก็บเอาเทเข้าไปครับ ถุยล้างจานดีกว่า มีแต่ชอบป๊อกใช่ โคนล้างจานหน่อย ล้างจานเยอะๆล้างจาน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  เดี๋ยวโอ้ ดีดีๆนะ เครื่องพี่จะหล่น เครื่องพี่ก็หล่นเอา วิธีทำล้างจาน เราไม่สนใจ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับผมช่วยล้างจานแล้ว